มาแล้วครับพ่วงแรก รถใครเนาะ อ้าว ทำไมแอบซ้ายอ่ะ อ๋อ ตีไฟฉุกเฉินครับ ถอนไหม ถอนไหม ถอนหรือจอด อ้าว รถเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมมาถึงตรงนี้จอดครับ มาครับผม คันแรกของปีฤดูกาลครับ ตรงนี้นะครับผม สี่แยกไฟแดงห้วยผึ้ง จอดเช็ครถหรือเปล่านะครับ เอาไปต่อ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย เมื่อกี้ยังมาดีๆ อยู่เลย น่าจะชะลอเช็ครถหรือเปล่านะครับ ฮะ ไม่เป็นไรครับผม อ้าว เปิดฤดูกาลครับผม สี่แยกห้วยผึ้ง บ่รู้ว่าสิมีรถบ่บุมื้อนี้ เพราะว่าเขาเปิดโรงงานได้ วันนี้เป็นวันที่ 3 นะครับ วันที่ 3 ผมมาวันที่ 3 เพราะหยังครับ เพราะว่าอ้อยมันยังไม่เยอะนะครับ อ้อยเข้าลานยังไม่เยอะ ผมก็เลยยังไม่มาครับ ไม่ใช่อะไรแล้ว รถมันห่าง ขี้เกียจรอ นี่วันที่ 3 ก็ยังห่างอยู่เลยครับ นี่จะเที่ยงอยู่แล้ว เพิ่งได้คันเดียวเอง ช่วงนี้เขาบังคับตัดอ้อยสดนะครับ อ้อยเข้าลานช้าหน่อยครับ เข้าลานมันก็น่าจะ ถ้าเป็นรถอันนี้มันก็น่าจะเข้าช่วงบ่ายเนาะ เข้าช่วงบ่าย พอจะใส่ขนถ่ายเสร็จปุ๊บ มันก็ปาไปค่ำ สรุปแล้วกลางคืนเยอะครับรถ กลางวันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ตัดอ้อยสดนะครับ เอา ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอครับ โอ้ คันนี้รถใครเนาะ โอ้ มาอย่างจวดเลยครับ ไปอย่างไวเลย เดินทางปลอดภัยครับผม โอ้ รถใครเนาะคันนี้ โอ้ อันนี้อ้อยท่อน ล็อกกี้หรือเปล่า ล็อกกี้ครับ รถบ้านไหนเนาะนี่ โอ้ ขากลับก็มาแล้วครับผม คันนี้เป็นเดก้าปะเนี่ย โอ้ หล่อเลยคันนี้ โคตรหล่อ ขอบคุณที่ทักทายกันครับผม โอ้ กว่าจะมาได้แต่ละคันครับ รอจนจะหลับ ไอ้หลงฟูโซ่ โอ้ หล่ออยู่คันนี้ โอ้ย มานั่งจนจะเที่ยงอยู่แล้ว ยังไม่เจอรถแรงสักคันเลย ไปไหนหมดวะ โรงงานเพิ่งเปิดวันที่ 3 รถยังไม่ค่อยหนาเลยครับ อ้อยไม่มีครับ เขาให้ตัดสด เขาให้ตัดอ้อยสด อ้อยไม่ค่อยเข้าโรงงานเลยครับ คนตัดตัดไม่ทัน ยังไม่เจอรถแรงสักคันเลยอะ บาร์ส้มๆ ยังไม่เจอเลย ฮะ รอต่อไปครับ ถ่ายรถดำดินรอครับ รถอ้อยไม่มาสักที ทีมงานเสี่ยแบงค์ครับเดี๋ยวผม จวดแท้ทีมงานเสี่ยแบงค์ นี่เขาเทดินใกล้ๆนี่ โอ้ย มีแต่รถกลับไม่มีรถไปเลย อู้เซ็งจัง เอาถ่ายรถวัวก็ได้ หล่อเหมือนกันแหละ โอ้รถวัวซิ่งครับผม โอ้รอนานแล้ว มายังไงเนี่ย โอ้ไม่ทันเลยครับตอนนี้ รอตั้งครึ่งค่อนวันแล้วครับ มีแต่รถกลับไม่มีรถไปเลย สงสัยเขาวิ่งกลางคืนกันหรือไง ก็ยังว่านะครับผมเปิดโรงงานใหม่ๆรถอ้อยยังไม่เข้านะครับ ตอนนี้รถขนถ่ายนี่ จ่อคิวรอใส่อ้อยอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าอ้อยไม่เข้าครับ ตัดอ้อยสดช้าแน่นอนครับ ฮะรอต่อไปครับผม โอ้รถผู้ใหญ่บ้านก็จวดแท้นี่ ไปเจ้าไป มาแล้วครับผม พี่หลงซุปเปอร์เกต หัวเหลือง มาแบบชิวๆเลย ไม่มีคู่แข่งมาแบบชิวๆเลยครับ ไม่ถอนเกียร์ครับไปเลยปล่อยยาวไหลยาวเลย เดินทางปลอดภัยครับผม รถดินทีมงานเสี่ยแบงค์นี่ว่า มาแล้ว มาแล้ว รถพยาบาล โอ้ เสียงลั่นขนาด รถเพิ่น โอ้ เหยียบคลัตช์เลยบ่นะ เบรกอยู่บ่ล่ะ ตัวตึงห้วยผึ้งนะครับนี่ คันนี้ รถพยาบาล